ปิดท้ายเบรกนี้นิดนึงแน่นอนว่าเราเอ่อพูดถึงบรรยากาศของทวิภพจะพูดถึง
ครับ แม่มณีตัวจริง
แม่มานี้ตัวจริงของคุณหลวงอัครเทพนะคะ
ครับ
ซึ่งงานนี้เนี่ยโอ้โหตอนแรกเนี่ยนักข่าวก็ส่งประเด็นนู้นจะปิดข่าวได้แล้วเมื่อคืน
ฮะ
ปรากฏว่านักข่าวส่งมาอย่างร้อนรนซุปเปอร์แคท
ว่าว่า
พี่ว่าพี่ว่าพี่ว่ามีน้องแคทมีน้องเพชรมีน้องเพชรฉันตกใจทำไมบ้านไม่ได้ไฟไหม้นะคะก็คือบอกว่าเฮ้ยอยู่ๆก็แบบน้องเพชรโผล่มา
<laughs> อ่า
แล้วก็มาเดี่ยวๆคือเขาก็คงมาดูใช่ไหมล่ะแล้วคือคุณผู้ชมจำได้ไหมว่าน้องเพนเนี่ยมันจะถูกกล่าวหาตลอดว่าหน้าหงิกหน้างอหน้าตาก็ไม่เห็นจะสวยเลยไม่เห็นจะคู่ควรกับโดมเลย
ครับ นั่งอีกนั่งอีก ฮะ
ออกงานกับโดมก็ไม่ให้สัมภาษณ์หน้าเป็นมู่ทู่อะไรอย่างนั้นอย่างนี้
แล้วยิ่งมีรูปกับแฟนเก่าหลุดออกมาน่ะ
โอ้ตลอดเวลาไอตอนที่ไปพี่โดมพาไปงานแต่งงานของคุณดุงพาทีใช่ไหม
โอ้ ย อ่า
เออก็หน้าหงิกเป็นจังหวักเลยอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห
คือจริงๆน้องเพนน่ะเขาไม่ใช่คนในวงการ
ครับ
แล้วเขาก็มาเป็นแฟนของคนหล่อขั้นเทพอะมันก็กดดันไง
อืม ฮะ
มันก็ไม่รู้จะทำยังไงไง
ครับ
เอออะไรอย่างงี้ถูกวิพากษ์วิจารณ์มาตลอดเมื่อวานมานี่จัดไปครั้งแรกเธอก็แบบเอาละเว้ยเฮ้ย
ยิ้มยิ้มเป็นนางงามเลย
เออเอาละเว้ยเฮ้ยให้สัมภาษณ์
ยิ้ม ฮะ
เออก็บอกว่าจริงๆอ่ะไม่ใช่คือกดดันแล้วก็ไม่ชินที่จะพูดออกสื่ออะไรยังไง
กดดัน แต่อีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจคือมันมีข่าวลือก่อนหน้านี้ว่าน้องเพชรเนี่ยหอบข้าวหอบของย้ายเข้าไปอยู่ในบ้านพี่โดม
เอ อ เอาย้ายไปทำไมอ่ะ
ย้ายไปอยู่นั่นเลยเออ
จริงดิ บ้า ไม่จริงหรอก
เพราะว่าในนั้นพี่เบาอยู่แล้วเป็นแม่บ้าน
ใช่ ฉันอยู่ในสี่ห้าหัวใจของโดมแล้วใครจะมาอยู่แทนฉันไม่ได้
แน่ใจ
แน่
แน่ใจว่าของโดม
ทำไม
โดมปกรณ์ลำหรือโดมไหน
โดมเนี่ยแหละเดี๋ยวตกลงแล้วจริงไหมไปอยู่บ้านโดมเนี่ยจริงไหม
<laughs> บ้าเหรอใครเขาจะไปอยู่ยังไม่ได้แต่งงแต่งงานใครเขาจะไปอยู่บ้านฝ่ายชาย
ทำไมอ่ะผิดตรงไหนอ่ะ
น้องเพนบอกว่าก็แค่ไปทำงานนะครับไปทำบัญชีให้บริษัทของพี่โดมเท่านั้น ก็คือถ้าใครเคยดูรายการบางรายการที่เขาบุกบ้านโดมไปเนี่ยจะมีอาคารต่างหากเลยนะที่เขาเป็นทำเป็นออฟฟิศอ่ะ
อ๋อ เออเออ อ๋อที่ที่เขาทำเป็นสตูดิโอแล้วก็ใหญ่โต
เออแล้วอลังการมากอ่ะ
เป็นล้านเป็นล้าน
เออเออนั่นแหละเขาก็ไปทำงานอยู่ในนั้นนะครับไปทำบัญชีแล้วก็ไปกับพี่สาวไม่ได้แบบว่าไปคนเดียวไปอยู่บ้านโดมนอนไม่กลับบ้านไม่อะไรอย่างนี้ไม่ใช่
เออ
เออ
ก็คือว่าไปช่วยทำงานแต่ว่างานนี้เนี่ยไม่ได้เสียเหงื่อฟรีๆเพราะพี่โดมก็จ่ายเงิน
อืม มีค่าแรง
ดีมาก
มีค่าแรงก็ทำงานแลกเงินเดือนกันไปเหมือนพนักงานปกติ
เออที่จริงเอาหัวใจไปได้หัวใจก็ได้ไม่เห็นนะเอาเงินเลยอะ
ถามว่าเขาอยากได้ไหม
อยาก
จริงเหรอ
เขาเนี่ย
<laughs> นอกจากนี้ยังมีอีกหนึ่งประเด็นที่ว่ามีหมอดู ดูดูดูอยู่นั่นแหละ
เออ
ไม่รู้จะดูอะไรกันนักหนา
มันกลับไปดูใครนะใครคู่ใครนะบอกเป้ไม่ใช่เนื้อคู่แพนเค้กใช่ไหมแพนเค้กคู่คนคู่อะไรอย่างเงี้ยโอ้เขาเขาดูได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
อ่าแพนเค้กคู่ณเดชน์ แพนเค้กคู่ณเดชน์โดมมาคู่อ้ำพัชราภา
เออที่บอกเฮ้ยโดมต้องมาคู่อ้ำพัชราภา
อืม
อะไรอย่างงี้เฮ้ยแล้วทำไมเขาดูทำไมเขาไม่คิดว่าดาราเขาจะมีแฟนเป็นคนนอกวงการบ้างวะเฮ้ย
นั่นสิ
เอออู้
ถ่ายอะไรเนี่ย เออ
เออ
โอ้ยโอ้ยนอ
<laughs>
จริงๆแล้วเราเลือกภาพอื่นก็ได้นะบ้านเรามีเรามีภาพเยอะอยู่พอสมควร นะ
เช้าเช้าไงจะได้ตื่นตัวอ่ะก็เป็นว่าน้อง Paint เคลียร์ข่าวไม่ได้ย้ายไปอยู่บ้านพี่โดมนะจ๊ะก็แค่ไปช่วยงานนะส่วนเรื่องหน้าหงิกหน้างอก็ต้องเข้าใจหนูด้วยเพราะหนูกดดันหนูไม่เคยจะ
ฮะ
ให้สัมภาษณ์สัมภาษณ์อะไรยังไงนี่ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกที่น้องเขาออกมาพูดนะ
หมอดูอ่ะหมอดูอ่ะหวั่นไหวเป้าหวั่นไหวเป้า
ไม่หวั่นไหวหรอก จะหวั่นไหวทำไมล่ะ
อุ้ยน้ำลายหยดด้วยอ่ะ
ไม่แม่จะหวั่นไหวทำไมเพราะเป็นเรื่องของอนาคต
จ้ะ
อ่ะไปฟังเสียงน้อง Paint อยากฟังด้วยอยากฟังด้วยว่าจะสัมภาษณ์ยังไงไปฟังกันค่ะ
อยากฟังเหมือนกัน ครับ
ช่วยเฉยๆค่ะคือว่าไปนี่คือไปตรงออฟฟิศเพราะออฟฟิศเป็นออฟฟิศที่อยู่ในบ้านนะคะก็คือมันจะเป็นส่วนของออฟฟิศแล้วก็ส่วนของบ้านคือเราไปนั่งทำในส่วนออฟฟิศที่ของซักทีวีใช่ค่ะช่วย
ไปช่วย ไปช่วยทำอะไรบ้างจ๊ะ
หนูช่วยดูในส่วนบัญชีค่ะ ค่ะ
คือเราจบด้านนี้มาโดยตรงเลย
ช่วยดู จริงๆไม่ได้จบด้านนี้ค่ะแต่เหมือนพี่โดมเขาก็อยากให้แบบเหมือนคนไว้ใจได้มาช่วยดูเรื่องนี้อะไรเงี้ยค่ะแต่จริงๆหนู
แต่ว่าควบคุมการเงินเลยว่างั้น
ก็ไม่ขนาดนั้นค่ะเหมือนคอยช่วยเช็คช่วยดูว่าแบบทำ balancing ว่าแบบเหมือนส่วนไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันช่วยช่วยดูมากกว่า
ไว้อยู่ดึกดื่นดื่นพี่โดมก็ไปส่งหรือไม่
อ๋อหนูมากับพี่สาวที่เมื่อกี้ค่ะใช่พี่สาวก็ทำเหมือนกันเป็นเป็น marketing ก็อยู่ด้วยกันค่ะ
อืม
คือมาช่วยกิจการพี่โดม
อ๋อคือพี่สาวก็มาช่วย
อ๋อพี่สาวนี่คือเป็นเขาเป็นเพื่อนพี่โดมอยู่แล้วค่ะแต่หนูก็สนิทด้วย
อย่างนี้คิดเงินเดือนไหมคะเนี่ย
ก็ไม่เยอะค่ะนิดเดียว
นายว่าพี่โดมเขาไปคู่กับอ้ำอะไรอย่างเงี้ยโดม
โดมกับอาร์ม
อ๋อ
ยังไงบ้างฮะ
จริงๆหนูไม่อะไรนะคะเพราะจริงๆส่วนตัวหนูชอบพี่อ้ำมากอยู่แล้วค่ะแบบเหมือนกับแบบก็ชอบเขามากก็เลยแบบไม่ไม่ได้คิดมากค่ะเรื่องอ๋อพี่เขาเล่าให้ฟังค่ะว่าเนี่ยพี่อ้ำเขาโทรมาเหมือนถามว่าแบบพอดีหมาพี่อ้ำเขาก็ป่วยเป็นโรคเดียวกันกับที่น้ำเงี้ยวเคยป่วยอย่างเงี้ยค่ะมันก็มีบางช่วงถ้าแบบเหมือนมีข่าวหนักๆหรืออะไรอย่างเงี้ยก็เราก็เครียดเหมือนกันค่ะตามภาษาผู้หญิง
มีวิธี
หนูพยายามแบบ
จัดการ
พยายามไม่อ่านนะคะแล้วก็แบบพยายามแบบ ไม่คิดมากอย่างเงี้ยค่ะก็จริงๆก็เหมือนเริ่มชินแล้วมากกว่าค่ะก็เริ่มโอเคขึ้นใช่เริ่มปรับตัวได้ก็
แล้วปรับตัวได้
พอคนบอกว่าพี่โดมหล่อในความรู้สึกของ
รู้สึก
ไม่คิดว่าพี่โดมหล่อไหมครับ
เพนเออ หล่อ
ก็น่ารักนะ
ดูน้องเขาดูกดดันดูสั่นๆเนาะแต่สั่นสู้เหมือน
อืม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 
ไม่รู้จะพูดว่ายังไงดีจะแบบจะทำตัวยังไงอ่ะมีคนมาสัมภาษณ์มากมายพี่เข้าใจแล้วส่วนเรื่องที่แบบว่าโดมกับอ้ำอะไรอย่างนี้คือเขามีข่าวช่วงหนึ่งในเรื่องหมาที่เขาปรึกษากันอ่ะไอ้น้ำเงี้ยว
ครับ อืม
ไอ้น้ำพูดชัดๆนะคะน้ำเงี้ยวของของของหมาของทางฝั่งโดมเนี่ยมันก็เขาเคยก็มีป่วยกันอย่างนี้ก็คุยกัน
นี่ถ้าไม่ย้ำก็ไม่มีใครคิดอะไรหรอกจริงๆเออ
ฮะไม่ได้คิด ไม่ได้คิดฉันแค่บอกว่าหมาชื่อไอ้นี้เออนะคะก็ไม่มีอะไรก็ไม่หวั่นไหว
อ่า ฮะ ครับ
เออต่อไปเราคงจะเห็นน้อง Paint เนี่ยออกมาให้สัมภาษณ์เป็นระยะระยะแล้วแหละหลังจากนี้ใช่ฝึกฝึกไว้น้อง
ก็เริ่มฝึกไว้แหมเป็นแฟนคนดังนะแต่นี้
เออเป็นแฟนคนดังน้องทนไหนน้อง
อันนั้นคนจน
เอาไม่เหมือนกันเนาะ
น้ำตาไหลอีกแล้วเช็ดเช็ดเช็ดเร็วเร็วเร็ว
เป็นผู้หญิงซาบซึ้ง
เร็วดูแค่นี้
แกนี่มันไหลๆไปบ้างก็ได้
ไม่เอาอ่ะกลัว
เอ้ย
เออ
อ่ะก็เอาเป็นว่าใครที่อยากจะฟังเสียงน้อง Paint นะคะซึ่งรอคอยกันมานานเนี่ยก็
ฮะ
เรียบร้อยได้ฟังกันแล้ว
ครับผมอ่ะ